เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีจากกล้องวงจรปิด ของฟาร์มเห็ด หน้าข้างเซเว่นนายาวเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง บรรทุกของอย่างหนัก ข้ามเลน ชนกับรถกระบะไททัน มิตซูบิชิสี่ประตูเกิดความเสียหายอย่างมากพบผู้เสียชีวิตในรถกระบะสามท่านเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก จากอำเภอพระพุทธบาท จะไปทำงานที่
จังหวัดลพบุรี
พบเจออุบัติเหตุที่ตรงข้ามเซเว่นตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีถนนขาเข้าจังหวัดลพบุรีเจ้าหน้าที่กู้ภัย ของสระบุรีและลพบุรีช่วยกันประสานช่วยเหลือผู้เกิดเหตุจากรถกระบะ และคนขับรถพ่วงนำส่งโรงพยาบาลพระพุทธบาท ต้นเหตุเกิดจากคนขับรถพ่วงเกิดหลับในขี่ข้ามเลนเข้ามาชนกับรถกระบะทำให้เกิดเหตุดังกล่าว ทราบชื่อผู้เสียชีวิตต่อมาคือนายอานพทองตัน สันสนีไกลสนามพร้อมด้วยบุตรชายใช้ชีวิตประจำวันเดินทางพระพุทธบาทสถาบันราชภัฏลพบุรีเป็นประจำ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ผู้สูญเสีย สนามข่าวลพบุรี รายงาน อุบัติเหตุสามท่านนะครับ น่าจะเป็นครอบครัวฮะ พ่อแม่